ถอยออกไปนะลูก ถอยออกไป วันนี้มีเรื่องจะเล่าว่า เมื่อวานน่ะ มีสมุนคนล้มเจ้า จะผ่านมาทำร้ายหน้าร้านขายยา ซึ่งเป็นบุรุษหัวโล้นนั่นแหละ ทำผิดกฎหมายไม่ใส่หมวก ขับย้อนศรและมาจิกคอเสื้อผมโดยไร้เหตุผล เลยตั้งคำถามว่าจะหนีไปไหน ก็งงว่าหนีอะไร ทั้งๆเป็นคู่กรณีเกมล้มเจ้า และประทุษร้ายต่อตัวข้าพเจ้า แล้วตอนนี้ก็วันพฤหัสนี้ก็ไปเอาเอกสารสำคัญแล้ว ก็จะตั้งเป็นข้อหาจ้างวานพยายามฆ่า โดยฟันหายไปสิบสองซี่ ทุกวันนี้ก็รอฟันปลอม กินข้าวก็แทบไม่ค่อยได้เลย ถอยออกไปเถอะลูก ถอยออกไป